สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ ช่วง หมอรุจยิปซีนะครับกับช่องตูเกตเซอร์กูดนั่นเองสำหรับดวงเดือนธันวาคม 2565 ของชาวราศีมีนนะครับ ที่เกิดวันที่ 14 มีนา ถึงวันที่ 12 เมษายนของปีนี้นะฮะ เรามา ส่งคำทำนายในท้ายปีของเดือนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการงาน การเงิน ความรัก หรือสุขภาพโชคลาภที่เราหลายท่านก็อยากรู้นะฮะ แถมด้วยเคล็ดลับการเสริมดวงของชาวราศีมีนกันนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยการงานของชาวราศีมีนกันเลยดีกว่านะฮะ การงาน ดีนะครับ มั่นคง ร่วมมือกับทีมงานหรือพนักงานทีมงานได้ดี แล้วก็จะประสบความสำเร็จชนิดแบบได้ฉลองมีชัยชนะในปลายปีกันเลยทีเดียว สอบได้หรือได้เลื่อนขั้นได้บรรจุได้โบนัสได้รางวัล หรืออาจจะมีโชคลาภจะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นเองฮะได้เลื่อนขั้นเป็นระดับบริหารขึ้นเงินเดือน อาจเรียนรู้งานทุกด้านเพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้เช่นกันครับ อยู่ที่ความพยายามของคุณนั่นเอง บางคนมีธุรกิจขนาดเล็กที่สำเร็จ และก็พร้อมที่จะขยายตัวเช่นกันนะฮะ ถ้ามีปัญหาลองหยุดพักสักนิด มองในมุมคนนอก ซึ่งคุณก็อาจจะเห็นภาพรวม และทางแก้ไขแก้ปัญหาต่างๆได้ดีนั่นเองนะฮะ อนาคตก็จะดีขึ้นมีโชคดีนั่นเองนะครับ เราไปต่อกันด้วย ดวงการเงินของชาวราศีมีนนะฮะ การเงินก็ดีเช่นกันฮะ ถ้ารู้จักเก็บรู้จักออม ปัญหาถูกแก้ไขไปทีละเล็กละน้อยทีละส่วนนะครับ อย่ารีบ ก็มีโอกาสดีๆเข้ามาเช่นกัน หลายตัวเลือกมาถึงมือ เวลาดีมีจำกัดนะฮะ รีบเลือกและก็ลงมือทำทันทีนะฮะ ความสำเร็จและเงินรอคุณอยู่ ขอให้ลงมือทำเท่านั้นเองฮะ แล้วก็มีโชคหนุนช่วยทำอะไรก็จะสำเร็จนะครับ บางคนแต้มบุญดี เงินอาจจะแบบมาแบบเวอร์อลังการเกินคาด การคิดบวก ก็อาจจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แม้กระทั่งการกู้ยืมมีโอกาสผ่านสูง อย่าล่าช้านะครับ มีโอกาสได้โชคลาภจากเด็ก และก็ความฝันของตัวคุณเองนั่นเองนะฮะ ไปดูดวงทางด้านความรักกันเลยดีกว่าละ สำหรับคนโสดนั่นแน่ รักที่ดีมาถึงแล้วนะฮะ คุณอาจจะพบเนื้อคู่ มีคนสนใจ พบคนที่ถูกใจ ถ้าอยู่เป็นโสดก็มีความสุข นะฮะ อาจพบรักกับชาวต่างชาติ ไปรักกันถึงต่างแดนกันด้วยนะฮะ รักแบบทางไกล รักระหว่างเดินทางก็ได้เช่นกัน เพื่อนก็อาจจะเป็นสื่อรัก อาจมีการแต่งงาน และก็บางเคสบางราย รักไม่ผูกมัดอยู่กันแบบเฉยๆนะฮะก็มีอาจดูความได้เปรียบเสียเปรียบก่อนตัดสินใจก่อนแล้วกันฮะสำหรับคนมีคู่รักราบรื่นดีนะฮะอบอุ่น แต่ถ้ามีปัญหาจะได้คืนดี รักยั่งยืนเช่นกันครับผมเราไปต่อด้านสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงดี แต่การทำงานก็จะหนักเช่นเคยนะฮะระวังความเครียดความโกรธทำให้ปวดศีรษะบาไหล่ไมเกรนหรืออาจจะเป็นโรคแบบนอนไม่หลับนอนยากนอนเย็นนั่นเองนะฮะควรหาสาเหตุ และแก้ไขโดยด่วนฮะส่วนการชี้แนะและข้อควรระวังนะฮะที่ผมเองอยากจะแนะนำ นะครับนั่นก็คือ ด้วยความดื้อดึงเอาแต่ความคิดของตัวเองมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลร้ายมากับตัวคุณเองนะฮะปัญหากับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าในด้านการงาน จนเสียหายมากฉะนั้นอย่าดื้อดึงนะฮะมีเหตุมีผลให้มากระวังตรงด้านนี้นะครับและควรหมั่นทำบุญถวายสังฆทานหลอดไฟโคมไฟหรือแม้กระทั่งร่วมทำบุญค่าไฟฟ้านั่นเองเพื่อเสริมดวงชะตาทำให้ อะไรอะไรมีแสงสว่างเปิดทางให้เรานะเพื่อประสบความสำเร็จ เพื่อเสริมดวงชะตาให้ผ่านพ้นอุปสรรคหรือมีเรื่องวุ่นวายอะไรก็ตาม มันก็จะมีวิธีแก้ไขและผ่านพ้นไปด้วยดีนั่นเองฮะ สำหรับชาวราศีมีนของเดือนธันวาคมปลายปีนี้ฮะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนนั่นเองนะฮะนั่นก็เป็นภาพรวมของชาวราศีมีนของปลายปีกันแล้วนะฮะ ปลายปีนี้ไปฉลองที่ไหนก็ระมัดระวัง อุบัติเหตุแล้วก็ ยังต้องป้องกัน เชื้อไวรัสกันอยู่นะฮะ safety ตัวเองให้มากนะฮะขอสวัสดีปีใหม่กันล่วงหน้ากันเลยนะฮะ สำหรับ FC ทุกท่านและก็ชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอย่างไรอย่าลืมกด subscribe ติดตามกันนะฮะแล้วเรามาดูราศีหน้ากันว่าจะเป็นยังไงสำหรับคำทำนายในช่วงปลายปีนี้นะครับ 2565 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีขอบคุณมากครับผมหมอรุต24